ไม่ถึงนะถ้าไม่ปรบมือเนี่ย ไตหงหลวงปู่ไตหงโยสื่อ นะครับสององค์ครับ และตามมาด้วยองค์ที่สาม นะครับเจ้าแม่ทับทิมฮะโอ้โหเฮียจุนนะช้ากว่าพี่เอ๋ครับแล้วก็แปะกงใช่ไหมฮะ แปะกงจะองค์เล็กหน่อยแล้วก็ตามมาด้วยกวนอูสององค์นะฮะตามลำดับเลยกวนอูเนี่ยธงจะสีเขียว องค์เล็กองค์ใหญ่นะฮะและเจ้าแม่กวนอิมครับเจ้าแม่กวนอิมรออยู่แล้วครับเฮียเก๋ฮะ ทำไฟให้แรงๆหน่อย นี่ถ้าเป็นไปได้นะ เราลองดูนะครับว่า สุภาพสตรีจะลุยไฟได้ด้วยหรือเปล่า นะครับ หลายท่านนะสุภาพสตรีบอกว่าอยากจะลุยไฟฮะโอ้โหไม่แพ้ฮะ เอาละครับเจ้าแม่กวนอิม ปรบมือดังๆด้วยปรบมือดังๆด้วย นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเล่าเอี้ยกงครับ เล่าเอี้ยกงนะ ศาลเจ้าเล่าเอี้ยกงสายบุรี และเจ้าพ่อเสือครับกลับมาแล้วชัยเซ็งเอีย แล้วก็พระนาจา แล้วก็ต่อด้วยบูเต็ก นะครับและปิดท้ายตามมาติดๆกำลังจะเข้าไฟ เป็นทางด้านไต้เสียฮุกโจ หงอคงฮะ ไต้เสียฮุกโจ กำลังอยู่ผ่านกองไฟนะครับเลี้ยวขวาเลย และตามมาด้วย ทางด้าน ชางง่วงสวยนะฮะเป็นพระดนตรีธงสีฟ้าครับแล้วก็เจ้าแม่โต๊ะโมครับโอ้โห สุดยอดฮะ สุดยอดจริงๆถือว่าความศักดิ์สิทธิ์ก็บังเกิดขึ้นแต่อย่าลืมรดน้ำมนต์ด้วยนะรดน้ำมนต์ด้วย นะครับตอนนี้กลับเข้ามาฮะไม่ต้องห่วงฮะ ในส่วนของพี่ๆนะผู้อาวุโสที่คอยทำไฟเนี่ยบอกว่ารอให้ไฟ